เมื่อสัญญาณแห่งการเริ่มต้นเช้าวันใหม่มาเยือน เหล่าสามเณรก็เริ่มวัดปฏิบัติแรกของวัน ด้วยการเจริญพุทธมนต์ ซึ่งในวันนี้เหล่าสามเณรต่างก็มีความตั้งใจในการสวดมนต์มากกว่าหลายวันที่ผ่านมา
พระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบ
สามเณรโปตี้ที่มีพัฒนาการที่ดีขึ้นในทุกๆวันกับการฝึกสติและเจริญสมาธิ ซึ่งพระอาจารย์ก็ได้เล็งเห็นถึงความตั้งใจจริง จึงได้มอบรางวัลดอกบัวแห่งความดีให้กับสามเณรโปตี้เพื่อเป็นกำลังใจในการรักษาความดีตามวิถีแห่งผู้ทรงศีลต่อไป
สาธุอีกครั้งหนึ่ง
สาธุ พระอาจารย์สุกันให้เพราะผมตั้งใจสวดมนต์ครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้ ดอกบัวแห่งความดีครับ
ความรักความใส่ใจจากหลวงตาที่มีต่อหลานๆสามเณรได้แสดงออกให้เห็นผ่านความเมตตาของหลวงตาที่นำพาเหล่าน้องๆสามเณรออกบิณฑบาตในตอนเช้าเพื่อเน้นย้ำให้เหล่าสามเณรได้เห็นถึงความสำคัญของวัดปฏิบัติตามกิจของสงฆ์อย่างมีความหมายและนัยยะสำคัญ
สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
รู้สึกสงบนะครับ แล้วก็เมื่อเห็นสามเณรนะครับ เด็กๆเนี่ยเดินรับบิณฑบาตแล้วก็ให้ศีลให้พร คิดไม่ถึงว่าเณรที่บวชมาไม่นานนะครับ จะสามารถอาราธนาศีลแล้วก็ให้พรได้ชัดเจนแล้วก็ถูกต้องครับผมก็รู้สึกว่า วันนี้นะครับน่าจะเป็นวันที่ดีของผมนะครับ ที่มีโอกาสได้ใส่บาตรเณรทั้ง 12 รูปครับ
โอ้ยปลื้มปิติมาก ก็ขออนุโมทนา บุญกับคุณสุภชัยจิรวนนท์ที่ท่านได้ทำโครงการนี้บอกว่าประทับใจและดีมากๆแล้วบอกตรงๆว่าไม่ได้สอนเฉพาะ น้องสามเณรสอนป้าด้วยหลักๆแล้วก็สอนคนทางบ้านด้วยก็อยากให้มีโครงการนี้ไปตลอดอะค่ะ
ก่อนที่เหล่าสามเณรจะได้ฉันภัตตาหารเช้า พระอาจารย์ซับชูก็ได้ชื่นชมสามเณรป๊อปและสามเณรพีถึงความตั้งใจที่จะควบคุมสติและมีความรับผิดชอบในการมารวมตัวพร้อมเพื่อนๆได้ทันเวลาเพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการทำวัดปฏิบัติและกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันนี้
สงสัยฝนจะตกวันนี้แหละครับ เณรป๊อปกับเณรพีนี่มาก่อนเพื่อน เณรป๊อปกับเณรพีเหมือนกัน สูสีกันมากเหมือนกันตรงที่ฟันนะ ฟันเหมือนกัน ยิ้มก็เหมือนกัน
ดีใจครับ ดีใจครับตื่นเร็วขึ้นนะป๊อปอะ
ผมก็ตื่นเร็วขึ้นนะครับ
โดยในวันนี้สามเณรเคนเนตได้รับมอบหมายจากพระอาจารย์ซับชูให้เป็นผู้แบ่งปันข้อคิดทางธรรมให้แก่บรรดาญาติโยมที่มาร่วมทำบุญถวายภัตตาหารเช้า
ทุกอย่าง ล้วนเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยที่ควร จะเป็น มันเป็นธรรมดาธรรมดา มันเป็นเช่น นั้นเอง เจริญพร
ถึงแม้ว่าการแบ่งปันข้อคิดทางธรรมในครั้งนี้ของสามเณรเคนเนต จะมีติดขัดไม่ราบรื่นอยู่บ้างแต่ด้วยความเพียรพยายามสามเณรเคนเนตก็ไม่ย่อท้อที่จะพยายามต่อหรือล้มเลิกกลางคัน สะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจจริงตามปณิธานที่อยากจะเป็นสามเณรที่ดีที่สุดให้ได้
ก็รู้สึกดีที่ได้ แบ่งปันธรรมะครับ ถ้าเราทำชั่วเราก็ได้ชั่ว ถ้าเราทำดีเราก็ได้ดี ทุกอย่างทุกสิ่งที่ตัวเองคิดอะ ว่าเราอยากได้ มัน ก็ไม่ได้อย่างที่เราคิดตลอดเวลา
มันเห็นเงาของตนเอง คาบเนื้ออยู่แต่เนื้อชิ้นใหญ่กว่าเงาของมัน มันก็เลยเห่า เนื้อที่อยู่ในปากมันก็หล่นลงไปในน้ำ มันมองไปที่เงา
มองไปที่เงา
เงา เงาก็หล่น
เงาก็หล่น เงาหล่นยังไงเนาะคราวนี้เนาะจินตนาการไม่ถึง
ไม่ใช่ไม่ใช่ เนื้อของเงาก็หล่นนะ
เนื้อของเงาก็หล่น มันหายไปด้วยใช่ไหม
หายไปละ
โอเค แล้วเป็นไงต่อ
จบ
จบ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงพอใจในสิ่งที่ตนได้
จงพอใจในสิ่งที่ตนได้ขอให้คุณโยมสาธุหน่อย สาธุ
แม้นิทานธรรมของสามเณรพีจะเป็นนิทานสั้น แต่ก็ชัดเจนในข้อคิดและแก่นสาระที่ว่า ด้วยการพอใจในสิ่งที่เรามี ไม่โลภอยากได้อยากมี จนทำให้สูญเสียทุกสิ่ง สร้างความประทับใจให้แก่พุทธศาสนิกชนที่มาร่วมทำบุญในเช้าวันนี้ได้เป็นอย่างดี หลังจากนิทานธรรมของสามเณรพีจบลง พระอาจารย์ซับชูก็ได้เล่าถึงที่มาของบทสวดยะถา ซึ่งเรื่องราวมีอยู่ว่า ชายเศรษฐีผู้หนึ่งที่ลูกชายได้เสียชีวิตลง เศรษฐีผู้นี้จึงได้ให้ลูกน้องนำอาหารไปไหว้ตรงที่ฝังศพของลูกชายในทุกๆวัน แต่มีอยู่วันหนึ่ง ลูกน้องที่จะต้องนำอาหารไปไหว้ที่หลุมศพของลูกชาย เกิดไม่กล้าที่จะผ่านสายน้ำที่ไหลเชี่ยว จึงได้นำอาหารไปถวายใส่บาตรแก่พระสงฆ์ พระสงฆ์รูปนั้นจึงได้ให้พรในบทสวดยะถา ลูกชายจึงมาเข้าฝันเศรษฐีว่าเหตุใดจึงเพิ่งมาทำบุญให้วันนี้
เศรษฐีก็อ๋อ นี่อาจจะเป็น เพราะเราแต่ก่อนนี้เราเอาไปวางไว้เฉยๆ แต่เราไม่ได้ มีบุญอะไรไม่ได้ผ่านผู้มีอุทิศบุญจิตมันก็เลยไม่ถึง พอถวายให้กับพระปัจเจกพุทธเจ้าพระผู้ปฏิบัติดีท่านก็อุทิศบุญ ส่งไปให้ เห็นไหม ลูกเณรก็เหมือนกัน เราจึงได้ สวดยถาให้กับญาติโยม เวลามาทำบุญอุทิศไปให้
หลังเสร็จจากการปฏิบัติเสขียวัตรในช่วงเช้าแล้ว สามเณรป๊อป สามเณรอัด และสามเณรเคนเนตก็ตรงเข้ามาขอลองถ่ายภาพด้วยกล้องบันทึกภาพของทีมงานอย่างสนุกสนานด้วยความสนใจ แต่เมื่อสามเณรเคนเนตเห็นว่าเพื่อนๆมีความสนใจเช่นเดียวกัน จึงหลีกทางและปลีกตัวออกมานั่งให้อาหารกระรอกรูปเดียวแทน
เคนเนตคิดว่าต้องป้อนกระรอกเคนเนตแล้วล่ะ นี่กระรอกเคนเนต
ใช่ว่าตั้งชื่อยังตั้งชื่อยัง เป็นตั้งชื่อยัง
เมื่อไหร่มันจะลงมาหายไปไหนแล้วนู่น
ก่อนจะถึงเวลาที่หลานๆสามเณรจะได้พบกับหลวงตาอย่างใกล้ชิด ซึ่งในวันนี้หลวงตาก็ได้ให้ความเมตตาในการนำเหล่าสามเณรเดินจงกรมด้วยตัวเองเป็นครั้งแรก ทำให้เหล่าพุทธบุตรน้อยมีความตั้งใจเป็นพิเศษในการเจริญสติและสมาธิตามที่หลวงตาสอนอย่างน่าประทับใจ
อ้าวเก้า
สติอยู่ที่เท้า
ก็พุทอ้าว
สั้นๆ
อีกเก้าก็โท
สั้นๆมือเก็บมือเก็บมือ
เก็บมือพุท โธในใจก็ได้หลวงตาออกเสียงให้พุทออกด้วยก็ได้โท
เราไม่ต้องพูดลูก พูดในใจนะพูดในสติอยู่ที่เท้า
เดินสบายสบาย พุท โธ
เตรียมยืนเหมือนเดิน
และช่วงหน้าน้องๆสามเณรจะได้เรียนรู้ธรรมะกันต่อกับบทเรียนจากพุทธประวัติ ในตอนอุบาสกคู่แรกในพุทธศาสนา